สวัสดีครับนักเรียน วิดีโอนี้นะครับเราจะมาพูดถึงเรื่องแหล่งน้ำผิวดินกันเรื่องนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี 5 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 นั่นเองนะครับ แหล่งน้ำผิวดินนะครับความหมายหลักๆก็คือบริเวณที่มีน้ำอยู่เป็นจำนวนมากนะครับและจำเป็นต้องอยู่บนพื้นดินนั่นเองอาจจะเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับหรือเกิดขึ้นจากฝีมือของมนุษย์สร้างขึ้นจะแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับคือกลุ่มที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับและกลุ่มที่ถูกสร้างขึ้นโดยฝีมือของมนุษย์นะครับกลุ่มแรกนะครับกลุ่มที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะครับได้แก่อะไรบ้างเดี๋ยวเราจะเริ่มจากตัวที่เล็กที่สุดเลยนะครับนั่นก็คือหนองน้ำนั่นเองนะครับหนองน้ำเนี่ยเกิดขึ้นจากบริเวณพื้นดินที่มีความราบลุ่มนะครับแล้วก็มีน้ำขังอยู่นั่นเองนะครับลักษณะก็อย่างที่เห็นในภาพนะครับมนุษย์ใช้ประโยชน์จากหนองน้ำในด้านการใช้เป็นแหล่งอาหารนะครับหรือนำน้ำมาใช้ในการเกษตรนะครับ ถัดมาจากหนองน้ำนะครับก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นหรือที่เราเรียกว่าบึงนั่นเองนะครับ ลักษณะการเกิดขึ้นของบึงเนี่ยนะครับก็เกิดจากพื้นดินที่มีความราบลุ่มเช่นเดียวกันนะครับมีน้ำขังอยู่ตลอดทั้งปีบริเวณบึงเนี่ยก็จะมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่เป็นจำนวนมากนะครับมนุษย์ก็เลยใช้ประโยชน์ในด้านเป็นแหล่งอาหารนะครับแล้วก็นำน้ำมาใช้ในชีวิตประจำวันต่างๆตัวอย่างบึงขนาดใหญ่ในประเทศไทยนะครับคือบึงบรเพชรพื้นที่ของบึงมีขนาดเท่ากับอำเภอ1อำเภอเลยต่อจากบึงนะครับใหญ่ขึ้นไปอีกก็คือทะเลสาบครับก็จะมีขนาดที่ค่อนข้างใหญ่กว่าบึงนะครับมีปริมาณน้ำ เยอะนะครับอาจจะเป็นน้ำเค็มหรือน้ำจืดก็ได้นะครับตัวอย่างทะเลสาบนะครับขนาดใหญ่ได้แก่ทะเลแคสเปียนหรือทะเลดำอยู่บริเวณทวีปยุโรปนะครับขนาดของทะเลสาบอาจจะมีขนาดใหญ่เทียบเท่ากับประเทศ1ประเทศเลยไทยเราก็มีทะเลสาบนะครับก็คือทะเลสาบสงขลานั่นเองกินพื้นที่ประมาณ2จังหวัดถัดจากทะเลสาบนะครับนั่นก็คือมหาสมุทรและทะเลนั่นเองเรามาดูที่มหาสมุทรกันก่อนนะครับมหาสมุทรเนี่ยคือพื้นน้ำที่มีขนาดกว้างและใหญ่ที่สุดของแหล่งน้ำบนผิวดินนะครับแล้วก็เป็นพื้นที่ที่มีปริมาณน้ำ มากที่สุดของโลกเลยก็ว่าได้ถ้าเราจับแผนที่โลกมากางเราจะพบว่าโลกเราเนี่ยประกอบด้วยมหาสมุทร5แห่งมหาสมุทรแรกนะครับก็คือมหาสมุทรที่ใหญ่ที่สุดเลยนะครับก็คือมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับเป็นมหาสมุทรที่กั้นระหว่างทวีปอเมริกาเหนืออเมริกาใต้กับทวีปเอเชียต่อมานะครับก็คือมหาสมุทรแอตแลนติก แอตแลนติกกั้นระหว่างอเมริกาเหนืออเมริกาใต้ กับทวีปยุโรปและแอฟริกา มหาสมุทรอินเดียนะครับอยู่ใต้ประเทศอินเดียนะครับระหว่างทวีปแอฟริกาเอเชีย ด้านล่างนะครับก็คือมหาสมุทรแอนตาร์กติกนั่นเองนะครับและบนสุดก็คือมหาสมุทรอาร์กติกเป็น 5 มหาสมุทรของโลก ต่อมาก็คือในส่วนของทะเล ทะเลจริงๆก็เป็นส่วนของมหาสมุทรที่เชื่อมต่อกับแผ่นพื้นทวีปหรือส่วนของมหาสมุทรที่เชื่อมกับพื้นดินนั่นเองนะครับเราจะเรียกมันว่าทะเล อย่างประเทศไทยของเรานะครับก็มีส่วนที่ติดกับทะเล 2 ทะเลเลย ทะเลแรกก็คือทะเลอ่าวไทยนั่นเองนะครับส่วนอีกทะเลนึงทางฝั่งซ้ายมือก็คือทะเลอันดามัน เดี๋ยวเรามาดูน้ำที่มันไหลกันบ้างตัวแรกนะครับน้ำตกครับเกิดจากตาน้ำบนภูเขา เกิดการไหลผ่านพื้นที่ที่มีความชันมากๆนะครับมันก็เลยตกเป็นเส้นเป็นสายกลายเป็นน้ำตกนั่นเอง ต่อจากน้ำตกนะครับน้ำก็จะไหลต่อไปทางน้ำแคบๆนะครับไม่กว้างมากไม่ลึกมากนะครับเราเรียกทางน้ำไหลผ่านตรงนี้ว่าลำธารเป็นแหล่งน้ำขนาดเล็กๆมนุษย์ก็มีการใช้ประโยชน์ทั้งนำน้ำมาใช้ดื่มกินอาบนะครับหรือใช้เป็นแหล่งหาอาหารได้เช่นเดียวกันครับ ถัดจากลำธารก็จะมีขนาดใหญ่ขึ้นเราก็จะเรียกมันว่าห้วยนะครับหรือลำห้วยนั่นเองมีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่มากกว่าลำธารครับ ต่อจากห้วยก็คือคลองนะครับคลองเนี่ยอาจจะเกิดขึ้นเองจากธรรมชาตินะครับหรือสร้างขึ้นจากฝีมือของมนุษย์ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ คลองนะครับเป็นแหล่งน้ำที่มีการไหลนะครับขนาดใหญ่มีความกว้างพอสมควรนะครับมนุษย์ใช้ประโยชน์ในด้านเป็นแหล่งอาหารเส้นทางในการคมนาคมนำน้ำมาใช้ในการเกษตรก็ได้เช่นเดียวกันถัดจากคลองนะครับก็เป็นทางน้ำไหลที่มีขนาดใหญ่คือแม่น้ำนั่นเองนะครับในภาพก็คือแม่น้ำอเมซอนแม่น้ำเนี่ยนะครับจะมีความกว้างกว่าคลองนะครับความลึกมากกว่าลำคลองนะครับ ใช้เป็นเส้นทางในการคมนาคมทางน้ำเป็นแหล่งหาอาหารและนำน้ำมาใช้ในชีวิตประจำวันมนุษย์นิยมตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณริมแม่น้ำด้วยเช่นเดียวกันในประเทศไทยก็มีแม่น้ำสำคัญอย่างเช่นแม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำโขงต่อมานะครับมาดูในกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มแหล่งน้ำที่สร้างขึ้นโดยฝีมือของมนุษย์ตัวแรกนะครับก็คือบ่อน้ำจะเกิดจากการขุดนะครับนำน้ำมาใช้กินใช้อาบนะครับต่างๆเหล่านี้นะครับหรือจะขุดให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับอาจจะใช้ในการเกษตรนะครับหรือ เอาไว้เก็บน้ำก็ได้เช่นเดียวกันถัดจากบ่อน้ำก็คืออ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำเนี่ยส่วนหนึ่งอาจจะเกิดจากธรรมชาตินะครับแล้วมนุษย์ก็สร้างคันดินกั้นเพิ่มนะครับ ลักษณะนี้เพื่อใช้ในการกักเก็บน้ำเอาไว้ในยามหน้าแล้งนะครับก็ถือเป็นการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำอย่างหนึ่งนะครับตัวอย่างอ่างเก็บน้ำในภาพก็คืออ่างเก็บน้ำบางพระของจังหวัดชลบุรีนั่นเองถัดจากอ่างเก็บน้ำก็คือเขื่อนนะครับเขื่อนเนี่ยก็จะสร้างขึ้นจากฝีมือมนุษย์นะครับโดยการสร้างคันกั้นทางไหลของน้ำในพื้นที่ที่สามารถเก็บน้ำได้เยอะในประเทศไทยนะครับก็จะมีเขื่อนที่มีขนาดใหญ่นะครับยกตัวอย่างเช่นเขื่อนศรีนครินทร์นะครับ หรือเขื่อนภูมิพลนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นการพูดถึงแหล่งน้ำผิวดิน ทั้งในด้านการเกิดการนำไปใช้ประโยชน์ของมนุษย์นักเรียนรับชมแล้วเนี่ยได้ความรู้นะครับ ก็อย่าลืมนำเอาความรู้ตรงนี้ไปทำใบงานเรื่องแหล่งน้ำผิวดินนะครับ หวังว่าความรู้ตรงนี้คงจะเป็นประโยชน์กับนักเรียนนะครับ สวัสดีครับ